นี่ นกอะไรเนี่ย นกมาตีสนิท มาตีสนิทขอขนมกินอ่ะกินหมดแล้วเหรอ อืม เอาไหม ตามมาจากตรงนู้นเนี่ยตรงที่ขี่จักรยาน อืม มาดู นกมันตามมาจากตรงนู้นไงเขามาขอของกินน่ะ
ถ้าเอาของเก่าไปให้หนูกิน
อืม เอ้าก็มันมีถั่วในนี้ไงก็เลยเอาให้ดู มาลูกมา อืมนี่ต้องหลายอัน นกหรือไก่เนี่ยตัวนี้ตัวอะไรหมามาว่าเขายังเป็นเด็กอยู่นะใช่ไหม
นกนก
นกอันเนี้ย นกขุนทองเหรอ เหมือนแต่มันยังเล็กอยู่เลยหรือเปล่ามันไม่ค่อยมันไม่มีหงอนน่ะ กินไหมล่ะลูก หมดแล้วอ่ะน้องก้าวไปเอาถั่วมาให้เขาถั่วต้มของเราอ่ะได้ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะน้องไปเอาถั่ว ถั่วต้มอยู่ที่จักรยานอ่ะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวส่งหน่วยวิ่งเร็วไปนะมาแล้วมาแล้ว แกะให้กินได้ไหมอ่าแกะต้องแกะ มานี่มาลูกมา มาแล้วให้น้องก้าวแกะให้แล้ว มานี่มาลูกมา เออมันจะจะชิ้นใหญ่ไปโอ้โห รับเก่งด้วยนะ รับได้เลยอ่ะ อ่ะ แต่มันก็วิ่งมาหาของกินนะนั่นนั่นนั่นแม่หรือเปล่าโอ้ยเพื่อนมาเต็มเลย โอ้ย
โอ้โอ้โหมาหมดยัง
เพื่อนมาเต็มเหนียวเลยเนี่ย น้องก้าวเอามาแค่นี้เหรอถั่วเอานี่ไงนี่ โอ้โหโอ้โห นี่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 เพื่อนมาเต็มเลย เอาเอานั่นนั่นป้อนกันด้วย เออเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งตัวนี้ก็ให้เพื่อนกินด้วย เนี่ยตัวนี้เอาป้อนให้ปากให้เพื่อนกินด้วย ตัวใหญ่อ่ะ อ่ะแกะให้เขายัง นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่อะเก่งมากเลยเนี่ยเอาปากให้เพื่อนนี่เนี่ยป้อนให้เพื่อนกินอ่ะ หรือว่ามันเป็นแม่มันหรือเปล่าโอ๊ยมาอีกแล้ว ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวมาหมดฝูง มาเต็มเลย โอ้โห กลายเป็นมาเลี้ยงนกซะแล้ว ต้องเป็นแม่แน่ๆเลยใช่ไหม นี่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 เขาเอาป้อนปาก ป้อนปากอีกตัวหนึ่งอ่ะใครจะกินใครจะกินใครจะ พอแล้วรัวมากเลยงงหมดแล้วเนี่ย ดูดูน้องก้าวเห็นไหมเขาป้อนปาก
หมดยัง